ต่อดีกว่านะฮะ ครับเชิญ <coughs> เชิญท่านธนา สิบห้านาทีฮะ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมนายธนา ชีรวินิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมได้รับเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยเป็นครั้งแรก ผมจำได้ครับท่านประธานความรู้สึกแรกที่นั่งอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ภาคภูมิใจครับ ที่ได้ทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชน และผลประโยชน์ของประเทศชาติ และผมจำได้ครับว่าก่อนทำหน้าที่ของผม ท่านประธานได้ขอให้สมาชิกทุกคนลุกขึ้นปฏิญาณตน ผมขออนุญาตอ่านคำปฏิญาณตนอีกครั้งให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกได้รับฟังครับ ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ท่านประธานที่เคารพครับผมภูมิใจที่จะเป็นสสในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะผมเชื่อมั่นว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นระบบการเมืองการเลือกตั้ง ที่ดีที่สุด ในปัจจุบัน หรือถ้าจะเลวก็เลวน้อยที่สุด ผมภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนมาทำหน้าที่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ ของประชาชนและประเทศชาติ วันนี้ และตลอดสามวันที่ผ่านมา ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับท่านประธานว่า พวกเราได้ทำหน้าที่ตามที่เราได้ให้คำปฏิญาณไว้ ต่อหน้าพระพักตร์ ต่อห้องประชุมรัฐสภาแห่งนี้หรือไม่ หลักการในระบอบประชาธิปไตยสำคัญมีอยู่สามเรื่องครับ ปกป้องและรักษาสิทธิของประชาชน เคารพและเห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าประโยชน์ของพรรคการเมือง และสำคัญที่สุด ที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอยู่ได้ คือมีระบบตรวจสอบซึ่งกันและกัน และเรามีหน้าที่ต้องส่งเสริมให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้น นิติบัญญัติบริหารตุลาการในอดีตเคยเพียงพอ แต่พอวิวัฒนาการทางการเมืองมีขึ้น วันนี้เราถึงต้องมีองค์กรอิสระ ท่านประธานที่เคารพครับ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ประเด็นที่พรรคการเมืองนำสู่การเลือกตั้ง คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านได้โน้มน้าวพี่น้องประชาชนถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ หลายท่านลุกขึ้นว่ารัฐธรรมนูญฉบับหน้าแหลมฟันดำที่มีความเลวร้ายต้องแก้ไขประชาชนต้องร่วมมือกัน สนับสนุนท่านจนกระทั่งท่านได้อำนาจรัฐในการปกครองประเทศ และท่านพูดว่าท่านจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ วันนี้ มีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาสามฉบับ สี่เรื่องสำคัญสำคัญ ถ้าพี่น้องประชาชนได้ติดตามการอภิปรายตลอดสามวันที่ผ่านมา ท่านคงตอบตัวเองได้ครับว่า สิ่งที่ได้มีการรับปากกับพี่น้องประชาชนและวาดภาพรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างเลวร้ายนั้น มันเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ และสามเรื่องสี่เรื่องที่เข้ามาแก้ไขวันนี้ ต้องถือว่านั่นคือสัญญาประชาคมที่ท่านไปรับปากกับพี่น้องประชาชนและนี่คือวาระแรกที่ท่านเข้ามาและสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ มีเรื่องอะไรครับท่านประธาน มาตราหกสิบแปดบทพิทักษ์รัฐธรรมนูญหลายคนพูดครับผมจะใช้เวลาสั้นๆในประเด็นนี้ชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่าที่เขาต้องแยกระหว่างอัยการสูงสุดให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กับให้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว สองข้อความหมายนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ที่ต้องยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวนั่นหมายถึงอะไรครับท่านประธานหมายถึงว่าพบเห็นการกระทำที่จะเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญ กำลังกระทำครับท่านประธานถึงขออำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการใช้ หมวดเรื่องของคำสั่งชั่วคราว ฉุกเฉินเพื่อระงับเหตุที่จะเกิดขึ้น แต่อัยการไม่มีอำนาจในการสั่งฉุกเฉินชั่วคราวครับท่านประธาน นี่คือสิ่งที่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นว่าคือความแตกต่างในการที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ถ้าท่านให้อัยการ เหตุการณ์กำลังดำเนินการที่จะล้มล้างรัฐธรรมนูญอัยการพิจารณาตามปกติของท่านไม่มีอำนาจในการส่งเสริมให้อัยการมาใช้อำนาจในเรื่องของการฉุกเฉิน การกระทำนั้นเสร็จสิ้นแล้วความเสียหายของชาติบ้านเมืองเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครระงับยับยั้งได้เพราะฉะนั้นมาตรานี้เขียนไว้ชัดเจนแต่พยายามที่จะอ่านเข้าข้างตัวเอง ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ผมก็สงสัยครับว่าตอนพิจารณารัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่ผมถืออยู่ในมือท่านประธาน ที่เกิดความวุ่นวายความขัดแย้งในบ้านเมืองหลายสิบวันเป็นเดือน ผมก็ย้อนกลับมาดูครับท่านประธาน มันมีมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสิบสาม ท่านประธานจำได้ไหมครับที่ผมลุกขึ้นซักถามท่านประธานว่า ท่านประธานจะใช้อำนาจของท่านประธานคนเดียวแทนศาลรัฐธรรมนูญเหรอครับเพราะท่านจะเป็นคนวินิจฉัยว่าสิ่งที่สมาชิกรัฐสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือไม่ พวกท่านไปเขียนไงครับว่าให้ท่านประธานรัฐสภาเป็นคนวินิจฉัย เพราะฉะนั้นผมเชื่อครับว่าเจตนาของท่านมันมีมาตั้งแต่ตอนที่ท่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้ว แต่ผมก็ยังสงสัยครับว่าวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการดำเนินการที่ผ่านมาของรัฐสภาไม่ชอบ แล้วให้ยุติการกระทำถือว่าการกระทำนั้น ไม่มี ไม่มีอยู่เลยเพราะมันเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ท่านประธานย้ำเสมอครับว่าเรื่องนี้ยังคาอยู่ในระเบียบวาระการประชุมของรัฐสภา กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับวันนี้ท่านเอาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งสามฉบับนี้เข้ามา แล้วท่านแก้ไขมาตราหกสิบแปดครับ เพราะท่านถือว่านี่คือเรื่องจำเป็นเร่งด่วน ทำไมจำเป็นเร่งด่วนครับเพราะถ้าท่านแก้วันนี้ ท่านก็สามารถเอาสองเก้าหนึ่งที่ค้างอยู่มาลงมติให้ความเห็นชอบในวาระสามแล้วเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญต่อไปไงครับ ตอนที่คาอยู่พวกเราก็สงสัยว่าคาเพื่ออะไร แต่วันนี้ภาพมันชัดเจน และผมขออนุญาตกราบเรียนครับว่าประเด็นหกสิบแปด เป็นเรื่องสิทธิของประชาชน เรามาจากประชาชนมาในระบอบประชาธิปไตย ถ้าประชาชนจะช่วยเราในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไปกลัวทำไมครับท่านประธาน ถ้ากลัวว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีคนทำงานก็เพิ่มอัตรากำลังให้เข้าไปสิครับ แต่ตั้งแต่มีศาลรัฐธรรมนูญและบทพิทักษ์รัฐธรรมนูญมา มีคนยื่นเรื่องไม่เกินห้าเรื่องครับท่านประธาน กลัวทำไมครับว่าเขาทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่เหตุผลที่ท่านมายกอ้างในวันนี้ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งครับที่ท่านประธานที่ผมกราบเรียนว่า ท่านไม่ได้ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน แต่ท่านมุ่งเน้นที่จะเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาของท่านของพรรคการเมืองของท่านโดยไม่สนใจว่าจะเกิดความขัดแย้งหรือความรุนแรงในบ้านนี้เมืองนี้อีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่สองครับท่านประธาน ท่านแก้มาตราสองสามเจ็ด ผมก็ไม่มั่นใจครับว่าวันนี้เรากล้าทำกันได้ถึงขนาดนี้ เราตรวจสอบออกกฎหมายมากมายเพื่อควบคุมคนทำผิดในบ้านเมืองเพื่อให้สังคมได้อยู่ได้อย่างมีความผาสุก และเรายอมรับครับว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐในการบริหารประเทศเป็นเรื่องสำคัญ คนที่เป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมมากกว่าคนธรรมดา แต่ทำไมพอเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองผลประโยชน์ของตัวเองการเสียสิทธิ์ของตัวเอง ท่านถือเอาเป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติล่ะครับ ถ้ากฎหมายจะดำเนินการกับคนที่ทำผิดทางการเมืองทุจริตเลือกตั้ง ถ้าเราไม่หยุดขบวนการ ที่จะทำให้วงจรของประเทศ วนเวียนอยู่กับการทุจริตคอร์รัปชัน กฎหมายเหล่านี้ต้องมีอยู่ กฎหมายไม่ใช่เพิ่งเกิดครับแต่เกิดการวิวัฒนาการด้วยตัวมันเองมาตลอดเพราะการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองมันเปลี่ยนรูปโฉมไปจนกระทั่งกฎหมายตามไม่ทัน และที่หลายคนพูดว่านี่คือการใช้ยาแรงที่สุดที่เราจะทำได้ แต่ว่าท่านก็เลือกครับ ที่ถ้ามันขัดผลประโยชน์กับตัวเอง กับพรรคของตัวเอง ท่านกล้าถึงขนาดเขียนว่าการดำเนินการในการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั้น ไม่ต้องส่งผลกระทบแม้แต่ทั้งกรรมการบริหารหรือหัวหน้าพรรคหรือแม้แต่พรรคการเมือง ท่านไปดูสิครับกฎหมายที่รัฐสภานี้ออกหลายฉบับ ไม่ว่ากฎหมายลิขสิทธิ์สิทธิบัตรยังมีการโยงไปถึงกรรมการผู้มีอำนาจ แต่พอเรื่องของตัวเองท่านไม่เอา สิ่งที่ท่านทำท่านตอบสังคมสิครับว่าท่านทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือไม่ หรือท่านทำเพราะพรรคของท่าน คนของท่าน ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ผมพูดตรงนี้ได้ครับท่านประธานเพราะผมเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารที่เคยถูกศาลรัฐธรรมนูญฟ้องให้ยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะผมเป็นประธานสภากรุงเทพมหานครเป็นกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์โดยตำแหน่งผมถึงพูดได้ไงครับ เพราะผมเจอสภาพนั้นมาแล้ว ผมยอมรับครับถ้าศาลจะตัดสินอย่างไรก็ตาม เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยถ้าเราไม่มีบรรทัดฐานไม่มีกฎกติกา เราจะเอาความถูกต้องเอาไว้ที่ไหนล่ะครับ นั่นคือเรื่องที่สองที่ผมเรียนว่าท่านไม่ได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเลย เรื่องที่สามผมเสียใจครับที่อาจต้องพาดพิงท่านวุฒิสมาชิก ท่านอาจจะบอกว่าการเลือกตั้งเป็นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศผมไม่เถียงท่านครับ แต่การเลือกตั้งไม่ได้ทำให้คนไม่ดีกลายเป็นคนดีเพราะผ่านการเลือกตั้ง วันนี้ที่ประชุมในรัฐสภาแห่งนี้พูดเหมารวมกันเลยครับว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ผ่านการเลือกตั้งมา เสมือนหนึ่งว่าเป็นคนดีทั้งหมด การเลือกตั้งไม่ได้ฟอกตัวให้ท่านจากคนไม่ดีเป็นคนดีหรือคนดีเป็นคนไม่ดี แต่เป็นการมอบอำนาจของประชาชนให้ท่านมาทำหน้าที่แทน แต่ท่านไม่มีสิทธิ์เหมารวมครับว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นคือความต้องการของประชาชน ถึงถามท่านไงครับว่าถ้าท่านมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำคือความต้องการของประชาชน ทำไมไม่ไปทำประชามติล่ะครับ ท่านทำประชามติพวกผมไม่ขัดเลยครับเพราะถ้าเสียงส่วนใหญ่ของประเทศต้องการอะไรพวกผมขัดไม่ได้ครับ แต่เรายอมไม่ได้ที่จะให้คนบางกลุ่มบางพวกที่ผ่านขบวนการมาเลือกตั้งมาแล้วเหมารวมว่าตัวเองคือคน ส่วนรวมหรือคน ทั้งประเทศ ไม่ได้ครับ รัฐสภาแห่งนี้ จะมีสมาชิกพรรคใดพรรคหนึ่งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องด้วยจริยธรรมคุณธรรมกฎหมายและรัฐธรรมนูญ ผมเรียนท่านครับว่าท่านสวที่ผ่านจากการเลือกตั้งมา ท่านมาด้วยเงื่อนไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก่อนที่ท่านจะลงเลือกตั้งท่านทราบดีครับว่าท่านดำรงตำแหน่งได้เพียงหนึ่งสมัย และท่านก็เลือกที่จะใช้สิทธิ์ มาทำหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา แต่พอใกล้จะหมดวาระครับ ท่านก็บอกไม่เอาฮะท่านขอเป็นอีก แล้ววิธีการเป็นอีกของท่านเนี่ย ท่านไปร่วมขบวนการ เพราะท่านเสนอเองไม่ได้ท่านถึงต้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอแทน ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าสมาชิกวุฒิสภาในความเห็นผมนั้นเป็นผู้ทรงเกียรติเป็นผู้ซึ่งดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลางเป็นผู้ใหญ่ที่จะชี้แนะสังคม แต่ว่าการที่ท่านลงมาเล่นเรื่องนี้ด้วยตัวเองโดยท่านไม่สนใจเลยครับว่าสังคมจะมองอย่างไร วันนี้ท่านได้ประโยชน์จากการแก้ไขสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ ท่านจะตอบสังคมว่าอย่างไรครับ ผมไม่แปลกใจว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำไมถึงเข้ามาฉุกละหุก พวกเราได้รับร่างเนี่ยท่านประธานบรรจุวันเสาร์ประชุมวันจันทร์และประชุมสามวันติดต่อ เพราะว่า วุฒิสมาชิกเลือกตั้งจะหมดวาระในอีกไม่กี่เดือนนี้ไงครับ ท่านต้องการเร่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อให้ทันการเลือกตั้งวุฒิ ในข้างหน้าไงครับ ท่านเห็นหรือยังครับ ผมจะไม่ลุกขึ้นอภิปรายเลยถ้าวุฒิสมาชิกลุกขึ้นมาแก้ไขว่า สามารถลงเลือกตั้งได้อีกไม่จำกัด แต่ยกเว้นวุฒิสมาชิกชุดนี้ ถ้าอย่างนั้นผมจะสรรเสริญท่านว่าท่านทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆแล้วใครก็ตำหนิท่านไม่ได้ แต่พอท่านเลือกที่จะแก้ไขแล้วท่านมีผลประโยชน์ ท่านต้องตอบสังคมให้ได้ครับว่าท่านเข้ามาท่านทำหน้าที่ เพื่อพี่น้องประชาชนประเทศชาติหรือเมื่อต้องเลือกท่านเลือกทำเพื่อท่าน เพื่อตัวท่านเองก่อน แล้วท่านจะเกิดความสง่างามได้อย่างไร ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า เวลาจำกัด ผมมีเรื่องสุดท้ายที่จะกราบเรียนท่านประธาน มาตราหนึ่งเก้าศูนย์ ตามรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเขียนไว้ครับว่าหนังสือสัญญาใดมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขต หรือเขตพื้นที่นอกอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย เขียนไว้ชัดเจนนะครับ แต่หนึ่งเก้าศูนย์ที่ท่านมาแก้ครับ ท่านตัดคำว่าหรือเขตพื้นที่นอกอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยออกไป ท่านทำเพื่ออะไรครับ สิ่งที่เขียนกำกับควบคุมผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไว้อย่างชัดเจนที่สุด เพราะวันนี้สิทธิประโยชน์ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศนะ มันมีนอกประเทศด้วย แต่ท่านไปตัดคำนี้ออกเหลือแต่เพียง อาณาเขตไทยและเขตอำนาจแห่งรัฐ ท่านทำเพื่ออะไรครับ ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนจากการที่ท่านไปตัดครับ แต่ท่านได้ประโยชน์ เพราะเวลาท่านไปเจรจาความ ไปเจรจาผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ว่าทางทะเลทางอากาศทางพื้นดิน ท่านไม่ต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาไงครับ ท่านจะเจรจาอย่างไรก็ได้ ท่านจะมีผลประโยชน์ที่รัฐจะเสียหายหรือไม่ไม่มีใครตรวจสอบและตรวจทาน ท่านประธานที่เคารพครับ แค่เขียนร่างมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เรียนว่า ผมอายครับท่านประธาน เราจะตอบสังคมได้อย่างไรครับว่าเรากำลังทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนด้วยเวลาจำกัดครับท่านประธาน ท่าน ได้บอกพี่น้องประชาชนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ต้องแก้ไข ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนถูกแบ่งแยก มีอำมาตย์มีไพร่ ไพร่เดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย แล้ววันที่ท่านแก้รัฐธรรมนูญ ไพร่ไปไหนล่ะครับ พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนไปไหนล่ะครับ คนที่เข้ามาเรียกร้องที่ทำเนียบ มาเรียกร้องที่สภา ราคาพืชผลเกษตรกรรมตกต่ำ ข้าราชการพยาบาลลูกจ้างมาเรียกร้องให้แต่งตั้งเป็นข้าราชการ เขามีสิทธิ์ที่จะทำอย่างเราไหมครับ แก้ไขกฎหมายให้ตัวเองดำรงอำนาจเลือกตั้งต่อไป แก้ไขอำนาจให้ไปดำเนินการในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้อง แก้ไขความผิดอาญาที่ทำไปแล้วก็ไม่ต้องรับโทษ แก้ไขไปเจรจาความเมืองมีผลประโยชน์แสนแสนล้านข้างนอกไม่ให้ประชาชนรับรู้ เขาเหล่านี้มีสิทธิ์ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงกราบเรียนว่าผมไม่มั่นใจครับว่าวันนี้ ระบอบประชาธิปไตยที่ พวกเรากำลังทำหน้าที่อยู่ จะสามารถปกป้องผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติได้อย่างแท้จริง ถ้า ระบอบประชาธิปไตยที่กำลังเดินอยู่ในวันนี้ เป็นระบบเผด็จการที่อยู่ในคราบของประชาธิปไตยและผมเชื่อว่าความเสียหายของชาติบ้านเมือง รออยู่แล้วครับท่านประธานถ้าเรามุ่งเน้นที่จะทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองพรรคพวก พรรคการเมือง พวกพ้อง สักวันหนึ่งเราก็จะไม่มีพิษแผ่นดินจะอยู่ครับท่านประธานเพราะฉะนั้นผมขอทบทวนในสิ่งที่เราได้ให้คำปฏิญาณไว้ต่อรัฐสภาแห่งนี้ว่าท่านยังจะทำหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติต่อไปอยู่หรือไม่กราบขอบคุณครับ